เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับผม Fiw TV และนี่คือ Minecraft Mini Games นะครับ กับ Hunger Game ใน part ที่ 7 นั่นเองนะครับ ก็ ดำเนินมาถึง 7 part กันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ Lightboat SG เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ กับ อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นใน SG86 แล้วนะ ผมมาเล่นใน SG แบบธรรมดา คือไม่ได้ใส่เลขนะครับ หากใคร เคยเล่นของเซิร์ฟเวอร์อยู่เวลาใส่ IP นะครับผม อันนี้ผมพิมพ์เป็น SG แล้วก็จุด lbsg.net ไปเลยนะครับ ไม่ได้ใส่เลขอะไรนะครับ ก็คือจะหมายความว่าอะไรหรอ เป็นห้องที่ศูนย์หรือเปล่า เป็นห้องเริ่มต้นห้องมาตรฐานหรือเปล่า อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ กับ map แบบนี้นะครับ เป็น map ใหม่ที่ทางระบบ SG add เข้ามานะครับ ผมชื่อ map ว่าอะไรเมื่อกี้ผมไปอ่านตรงหน้าป้ายอ่านไม่ทัน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าอะไร Moon Base 9 อะไรสักอย่างหนึ่งอะไร 99 เนี่ยครับ ซึ่งด้านบนก็จะมีเลข 9 อยู่นะครับ อย่างที่เห็น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เลข 9 9 หรือ 6 9 ดิเพราะว่าหน้าป้ายมันเป็น 9 มันก็ต้องเป็น 9 โอเค เป็น แบบใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้คนเข้ามาเล่นก็ เยอะอยู่ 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 ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ อีกกี่นาทีถึงเริ่มเล่น ผมไม่ได้ดู อีก1นาที 1นาทีกำลังจะเริ่มเล่นนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วางแผนก่อน ซึ่งใน part นี้ผมจะไม่ไปรวมทีมอะไรกับใครทั้งนั้น เพราะว่าจากชะตากรรมที่เคยเผชิญมานะครับผม ก็คือพอเรารวมทีมปุ๊บ เราจะโดนหักหลังนะครับ ก็คือเดินๆสักพักพวกจะตุ๋ยตูดจึก ตาย <laughs> นะครับ ก็เลยกะว่า part นี้เราจะไม่ไปรวมทีมกับใครเลยทั้งนั้น แม้กระทั่งคนไทยนะครับ ก็เลยโดดหนีจากห้อง 86 มาอยู่ในห้องนี้ เอ้า เริ่มแล้วเหรอ เร็วจัง ผมจะไปตรงนู้นเลยแล้วกัน ขี้เกียจไปแย่งกล่องกับเขา โอเค ผมคิดว่าไม่มีใครผมตาม ไม่มีใครตามผมมานะครับ เพราะว่าเขาไปตรงกลางกันหมด เดี๋ยวผมหาวิธีขึ้นก่อน ตรงนี้ขึ้นได้ ตรงนี้ขึ้นได้ ขึ้นแล้วมันจะไปออกตรงไหนฟะ ปึ๊บ โดด เอ้า ทำไมขึ้นยังไงเราขึ้นไม่เป็น ไม่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ ทางออกออกยังไง เดี๋ยวดูก่อนว่าพวกจะเล่นเราหรือเปล่า โอเค มีคนวิ่งมา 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 เดี๋ยว ผมจะแอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ซุ่ม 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 ใช้หลักการซุ่มนะครับ มีคนตรงนู้น เขาจะเห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็น โอเค ผมจะ เฮ้ย เขาเห็นผม เขาวิ่งมาแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้โห เจออีกคน โอ้โห นี่ชุดครบ อาวุธครบ เดี๋ยว ขอวิธี วิ่งขึ้นก่อน ยังเล่นไม่ค่อยเป็นกับในแมปนี้ ต้องขึ้นทางนี้ ใช่ไหม จากนั้นก็โดด โดด ก็โดดไม่ขึ้น โอ้ย โดนตีแล้ว ใครตี ไปดีกว่า ผมหาทางขึ้นไม่ได้ มันต้องขึ้น โอเค ตรงนี้เป็นทางออก ดีมาก yes ออกมาแล้ว กรอง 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 โอ้โห แมปไม่โหลด เจริญแล้วไง แมปไม่โหลด ตรงนี้มีทางลงไปด้วย แต่ผมว่าไม่น่าจะมีกล่อง แน่ๆเลย เอ้ย map ไม่โหลดอีกกำ โอเค เล่นเท่าที่มี เล่นเท่าที่มันโหลด <laughs> ผมว่าเน็ตผมดีแล้วนะ แล้วทำไม map มันถึงไม่โหลด มีใครตามมาหรือเปล่า ส่วนใหญ่ยังอยู่ข้างใน คาดว่าเพราะว่าน่าจะหาทางออกกันไม่ได้ ส่วนคนที่ออกมาก็มาต้องมาเผชิญชะตากรรมกับ map ไม่โหลดนะครับ สุดยอด นะฮะ ก็ยังไงแล้วถ้า ใครดูอยู่อะไรยังไงก็ฝากแจ้งถึงไลน์บอท SG ด้วยแล้วกันว่าปัญหาหลักๆของมันคือแบบไม่โหลดนะครับ โอเค โอเค เราเจอกล่องแล้ว ซึ่งมันมีของดีอยู่ด้วย โอเค thank you ฟึบ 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 โอเค ตามนี้ เราได้ของที่ เอ้ย มีคน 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 ผมจะถอยก่อน ผมจะถอยก่อน ตรงนู้นมีคน ตรงนู้นมีคน ตรงนู้นมีคนอยู่ งั้นผมจะไปตรงนู้นเลยแล้วกัน ซึ่งผมว่าไม่น่าจะมีใครมาแถวนี้นะ เพราะว่า เฮ้ย ผมเห็นเหมือนเงาคนแวบๆอยู่ตรงโน้น ใช่หรือไม่ จริงๆด้วยครับ คนครับ มีคนอยู่ มีคนอยู่ โอเค โอเค มีคนอยู่ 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 ในนี้ผมไม่ใช่หน้าขึ้น ผมอยากขึ้นนะ แต่ผมไม่รู้ว่าขึ้นยังไง เอ้ย ไม่ เฮ้ย มีคน มีคนมา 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 ลบก่อน ลบก่อน มีคนมา มีคนมา จ้าเอ๋ โอ้โห เล่นเป็น อีแอบเลย ลบ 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 นะฮะ หลังเสา หลังเสา มา มา แน่จริงมา ทางไหน เอาทางไหน ซ้ายหรือขวา งง งง อันนี้กำลังงงหรือกำลังค้าง ผมจะไปบวกเลยดีไหม เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว โอเค เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าผมไม่อยากจะยุ่งกับใครอยู่ ชั่วโมงนี้ อาวุธผมไม่เจ๋ง อาหารผมไม่มี เกาะค่อนข้างโอเคนะครับ ตอนนี้ที่โอเคมีอย่างเดียวก็คือเกาะ เกราะนี่ถือว่า ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เป็น หมวกทอง เสื้อโซ่ กางเกงทอง รองเท้าทอง เป็นชุดทองเรืองแสง แถมแถม โอเค deathmatch จะเริ่มอีกเท่าไหร่ผมยังไม่ได้ดูเลย deathmatch จะเริ่มอีกเท่าไหร่วะ มันดูตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็นเลย 4 minutes โอเค 4 minutes 4 นาที อีก 4 นาที ตอนนี้ผมออกมาไกลมากๆจากจุดศูนย์กลางจากจุด spawn ผมออกมาไกลมากๆผมคาดว่าบนเขาน่าจะมีกล่องหรือไม่มี คือตอนนี้ที่ผม อยากได้คือกล่อง แต่ว่าส่วนใหญ่กล่องจะอยู่บริเวณตรงกลางซึ่งมันมีคนเยอะนะ ผมอาวุธผมไม่เจ๋ง อาหารก็ไม่มีซึ่ง อย่าเสี่ยงดีที่สุดครับอย่าเสี่ยงดีที่สุด ถามว่าอาวุธที่ผมกลัวมากที่สุดคืออะไรนะครับผม ไฟแช็กฮะ เอ้ยมีคนเอ้ยไม่ใช่คนกล่องโอ้โหสวรรค์มาโปรดกล่องแต่ทั้งแบบไม่โหลดนี่เจริญเลย ไม่นะ โอ้ my god เห็นกล่องอยู่ตรงหน้าแต่แมปไม่โหลดแล้วผมต้องลองเปิดไอการมองเห็นมันกว้างๆ เหมือนเดิม ไม่โหลดยังไงก็ไม่โหลดอย่างนั้น โอ้โหเหมือนเดิม ตายแล้ว โอเคครับสำหรับใครที่inbox มาในเพจ Facebook ของ Fiw TV นะบอกว่า พี่ๆอยากเห็น Minecraft Survival Season 2 เร็วๆจังนะครับก็ คือ มาแน่นอนครับเป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากทำอยู่นะครับแต่ว่าผมในความคิดผมกะว่าจะรอให้ Minecraft PE เนี่ยอัปเดตเป็น 0.12.0 แบบตัวเต็มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำแน่ๆครับซีซั่น2นะ Minecraft Survival Season 2 นะครับก็แต่ว่าต้องรอให้มันอัปเดตเป็นตัวเต็มก่อนแล้วกันเพราะเนื่องด้วย 0.11.1 ผมก็เคยเล่นมาแล้วในซีซั่นที่ 1 ซึ่งมันก็อาจจะเป็นความน่าเบื่อ นะครับก็ ใน 0.12 ที่กำลังจะอัปเดตมานะครับก็คงจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามา แต่ว่าตอนนี้ผมเดินไม่ได้ โอเคได้แล้ว อีกเท่าไหร่เอ่ย 2 minutes อีก 2 นาทีซึ่งผมจะเดินจงกรมรอบๆแมปไปเรื่อยๆก่อน <laughs> โอ้ my god เป็นปัญหาระดับชาติเลย ปัญหาแมปไม่โหลดนะครับ โอเคเช็คก่อนโอเคมีเราคนเดียวครับมีเราคนเดียว งั้นระหว่างนี้เราจะรอในส่วนของ Deathmatch ละกันอีก2 นาทีก็คงไม่นาน ระหว่างนี้ก็หาอะไรพูดไปก่อน <laughs> ทำไมแบบมันถึงไม่โหลดเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าเป็นที่บล็อกหรือว่าเป็นที่บล็อกเพราะว่าหากคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นนะครับว่าบล็อกมันจะเป็นสีแปลกๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม บล็อกมันจะสีแบบอ่อนกว่าเพื่อน ตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวหรือเปล่า เนี่ยแล้วก็ติดอีกแล้วโอ้ไม่ติดแล้ว แล้วก็ติดอีกแล้ว แล้วก็ไม่ติด แล้วก็ติด <laughs> โอ้ my god เท่าไหร่เอ่ย 1 minute โอเคนับถอยหลังรอ ระหว่างนี้จัดของครับ คงไม่ต้องจัดเพราะของมีอยู่แค่นี้ โอเค ระหว่างนี้ทำได้อย่างเดียวครับ เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ ทำใจรอความตาย โอ้โห ดาบทองฮะครับ คิดบวกเอาไว้ก็ยังดีกว่าไม่มีดาบนะครับ ดีกว่ามี มือเปล่านะครับ ไปตีกับเขา ก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะฮะ ก็งั้นแล้วขออภัยด้วยละกันหากความสนุกมันลดลงนะครับ มันอาจจะสนุกควบๆ สนุกยังไงสนุกควบๆ สนุกลงสนุกลง เลดแมท มีใครไหม มีไม่กี่คน ผมจะให้เขาตีกันจนเสร็จแล้วผมจะไปเป็นมือที่3แล้วกัน สวัสดีครับคนที่มีดาบเหล็ก โอ้นี่ไงปัญหาที่ผมบอก ไฟแช็ก ไม่นะ ไม่ โอ้ my god โอเคคุณผู้ชมครับก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะครับผมว่าปัญหาที่เกลียดที่สุดมันก็มาจนได้นะครับ กับปัญหาโดนไฟแช็กนั่นเองนะครับ ก็ ทำไมคนนี้มีดาบอ่ะ สวัสดี hello ทำไมเธอมีดาบ แล้วทำไมกูไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็ยังไงแล้วจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับกับ Minecraft Hunger Game เอ้ย ไม่ใช่สิ Minecraft Mini Games นะครับ กับ Hunger Game ใน part ที่ 7 นะฮะ ก็ยังไงแล้ว ฝากกด Subscribe ต่อเพื่อติดตามใน part ที่ 8 กันด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ โอเค See you again. Goodbye จ้ะ